โยชิเปิดสวยครับ เอาติดเกี่ยวโอ้โหล้นครับ เอา โอ้ยเชียร์สวนสยามแตกครับ เอาเสิร์ฟพลิกเน็ตเหมือนกันครับ ฐานอากาศเสิร์ฟ เชียร์วุฒินันท์เปิดซ้ายได้ครับ ยังอยู่หรือเปล่ายังอยู่ ยังอยู่ครับลูกนี้ล้นหรือเปล่า โอ้โหลูกนี้ โอ้โหโยชิเปิดซ้ายสวยครับ ยังอยู่ เอาแค่ข้ามไปก่อนครับโยชิรับลูกแรกได้สวย เอาติดเกี่ยวครับยังไง อาฟิวโอ้โห
เริ่ม ศูนย์ศูนย์
คู่ชิงชนะเลิศครับระหว่างราชนาวีพบฐานอากาศครับ โยชิชงสวยครับ โอ้โหลูกนี้ โดนแขนครับ เสิร์ฟลูกแรกไม่ข้ามครับ
หนึ่งเท่า
สีเหลืองไปเนี่ย โอ้โห ราชนาวีผ่านเข้ารอบชิงมาได้นี่ก็ชนะ เอ่อต้นเสียงแล้วก็ ยาวปืนใหญ่นะครับ ไม่ได้ชนะแบบฟลุกนะครับชนะมาสองต่อศูนย์เซตครับ โอ้โห น้องเชียร์ โอ้โหอุตส่าห์ไปงัดมาครับ
สองเท่า
ราชนาวีเซิร์ฟ โอ้โหศิริวัฒน์สาขาแตกครับ
สองสาม
สายสั่งตายเสิร์ฟยอด เชียร์ โอ้โหโดนหัวโยชิครับ สี่ต่อสองครับราชนาวีเสิร์ฟ โยชิเปิดหลังเท้าได้สวยครับ สามต่อสี่ครับ ศิริวัฒน์สาขาเสิร์ฟสายสั่งตายโอ้โหพลิกเน็ตลงสวยงามครับ เจ้า ฟิวจิรศักดิ์ผักบัวเงิน ถึงกับชะงักครับ สกอร์อยู่ที่สี่เท่าครับ ราชนาวีเสิร์ฟ ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามครับ ทอเสิร์ฟครับห้าต่อสี่ โอ้โหเฉียบวุฒินันท์เปิดได้ครับ สกอร์อยู่ที่ห้าเท่าครับเป็นทางด้านราชนาวีเสิร์ฟ โยชิเปิดสวยครับ เอาติดเกี่ยวโอ้โหล้นครับ อืมแต่หยอดครับ
ได้แต้ม
ผู้ใดบอกหยอดว่าไง โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีครับ ซ้ายสั่งตายครับเสิร์ฟพลิกเน็ตครับ ลูกหนึ่งพลิกเน็ตฝั่งขวาลูกหนึ่งพลิกเน็ตฝั่งซ้ายครับต้องยอมแหละครับ น้องเชียร์วุฒินันท์คำสนอครับบอกเน็ตหย่อนครับ โอ้โหเป็นไงล่ะครับ สั่งกรรมการให้ดึงเน็ตครับ แน่นอนจริงๆครับ สกอร์อยู่ที่ห้าต่อเจ็ด ราชนาวีเสิร์ฟ เอา เสิร์ฟกินเหมือนกันครับ เจ็ด ต่อหกครับ โอ้ยเชียร์สวนสยามแตกครับ หกต่อแปดครับราชนาวีเสิร์ฟ เอาเสิร์ฟพลิกเน็ตเหมือนกันครับ แปดต่อเจ็ดครับ ดิวศิริวัฒน์
กองทัพอากาศได้แต้ม
แปดเท่า ลูกออกครับ
กองทัพอากาศได้แต้ม
เก้าต่อแปดครับ ฐานอากาศเสิร์ฟ เชียร์วุฒินันท์เปิดซ้ายได้ครับ ยังอยู่หรือเปล่ายังอยู่ ยังอยู่ครับลูกนี้ล้นหรือเปล่า ใครฟาวครับ โอ้เป็นทางด้านเจ้าจิรศักดิ์ผักบัวเงินฟาวครับ แปดต่อสิบครับราชนาวีเสิร์ฟ หยอดลูกนี้ไม่ข้ามครับ
กองทัพอากาศได้แต้ม แปด
สิบเอ็ดต่อแปดครับทอเสิร์ฟ จบฟิลยังเปิดได้ครับ
ได้แต้ม
ราชนาวีเสิร์ฟเก้าต่อสิบเอ็ด โอ้โหโยชิเปิดสวยครับ
กองทัพอากาศได้แต้ม
ดิวศิริวัฒน์เสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟดีครับ
กองทัพอากาศได้แต้ม
ราชนาวีเสิร์ฟเก้าต่อสิบสาม โอ้โหลูกนี้
กองทัพอากาศได้แต้ม
ขางตัวเตะได้สวยครับ สิบสี่เก้า ทหารอากาศเสิร์ฟ เชียร์เปิดได้สวยครับ
ทหารเรือได้แต้ม
สิบต่อสิบสี่ครับราชนาวีเสิร์ฟ โอ้โหโยชิชงส้นครับ
ทหารเรือได้แต้ม
สิบสี่ต่อสิบเอ็ดครับ ทหารอากาศเสิร์ฟ เฉียบ เชียร์เปิดไม่ดีเท่าไหร่
เรือ
เอายังลองได้ครับ
ทหารเรือได้แต้ม
ยังไม่ยอมให้เกมครับ โอ้โหโยชิเปิดซ้ายสวยครับ ยังอยู่ เอาแค่ข้ามไปก่อนครับโยชิรับลูกแรกได้สวย เอาติดเกี่ยวครับยังไง อาฟิวโอ้โห สิบสี่ต่อสิบสามครับ ซ้ายสั่งตายลูกนี้
จริงครับ ทหารอากาศได้แต้ม
กรรมการขานว่าลงครับ ทางด้านราชนาวีขอ challenge ครับ ผล ลงครับ
ได้แต้มกองทัพอากาศได้แต้มครับเป็นแรกนะครับ
สรุปผลการแข่งขันในเซตที่หนึ่งครับเป็นทางด้านทหารอากาศเอาชนะไปก่อนครับ
สองทีมพร้อม เริ่ม ศูนย์สี่
มาชมเซตที่สองกันต่อครับ เป็นทางด้านทหารอากาศเสิร์ฟก่อน โอ้โหเสิร์ฟลูกแรกพลิกเน็ตครับ
กองทัพอากาศได้แต้ม
ศูนย์ต่อหนึ่งครับราชนาวีเสิร์ฟ
กองทัพอากาศได้แต้ม
สองต่อศูนย์ครับทหารอากาศเสิร์ฟ อือหือเจ้าฟิลยังก็เปิดหัวได้ครับ
ทหารเรือได้แต้ม
ราชนาวีเสิร์ฟไม่ข้ามครับ
กองทัพอากาศได้แต้ม สามหนึ่ง
ศิริวัฒน์สาขาเสิร์ฟเชียร์เปิดได้ครับ
ทหารเรือได้แต้ม สองสาม
ขันแก้ว ราชนาวีเสิร์ฟ โอ้ พลิกเด็ดมายังเปิดได้โยชิ
เรือ กองทัพอากาศได้แต้ม
ถอยหลังชงค่อนข้างต่ำครับเจ้าน็อตยังเอาตัวรอดได้ครับ สี่ต่อสองครับทหารอากาศเสิร์ฟ หยอดครับ ฟิลยังเปิดได้ครับ ชงไกลครับเตะแค่ข้ามมาก่อนครับ โยชิชงสวย โอ้โหเตะดีครับ
กองทัพอากาศได้แต้ม
สองต่อห้าครับราชนาวีเสิร์ฟ โยชิเปิดได้สวยครับ
กองทัพอากาศได้แต้ม
ไอเกมนี้ ทหารอากาศเสิร์ฟครับ
กองทัพอากาศได้แต้ม
น้องเชียร์วุฒินันแตกครับ สองต่อเจ็ดครับราชนาวีเสิร์ฟ พลิกเน็ตมาเอา
เรือได้แต้ม
เปิดแตกครับ เจ็ดต่อสาม เอ้า โอ้โหลูกนี้น้องเชียร์ไม่เข้าไปชงครับ
กองทัพอากาศได้แต้ม
สามต่อแปด เสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามครับ
กองทัพอากาศได้แต้ม
เก้าต่อสามครับโยเอ่อโยชิโยนมายังเปิดได้ครับ โอ้โห
ทหารเรือได้แต้ม
จิรศักดิ์ผักบัวเงินลูกนี้เตะเด็ดขาดครับ สี่ต่อเก้าครับราชนาวีเสิร์ฟ โยชิเปิดหลังเท้าได้ครับ
กองทัพอากาศได้แต้ม
สิบต่อสี่ครับ ทหารอากาศเสิร์ฟ เชียร์สวนสยามเปิดได้
ทหารเรือได้แต้ม
ห้าต่อสิบครับราชนาวีเสิร์ฟ โอ้โหยังเปิดหัวได้ครับ
กองทัพอากาศได้แต้ม
โอ้โหลูกเมื่อสักครู่ก็ถือว่าเสิร์ฟดีแล้วครับ สิบเอ็ดต่อห้าครับทหารอากาศเสิร์ฟ หยอดลูกนี้ออกครับ
ทหารเรือได้แต้ม
หกต่อสิบเอ็ดครับราชนาวีเสิร์ฟ โยชิเปิดได้สวย ทัดบล็อกออกข้างไปครับ
กองทัพอากาศได้แต้ม
สิบสองต่อหกทหารอากาศเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ
ทหารเรือได้แต้ม
เจ็ดต่อสิบสองราชนาวีเสิร์ฟ ลูกออกครับ
กองทัพอากาศได้แต้ม
สิบสามต่อเจ็ด ทหารอากาศเสิร์ฟ เชียร์สวนสยามเปิดเขาได้ครับ
ทหารเรือได้แต้ม
แปดต่อสิบสาม ราชนาวีเสิร์ฟ
กองทัพอากาศได้แต้ม
match point ครับเพื่อแชมป์ในรายการนี้ครับ โอ้จบเกมเลยครับ
กองทัพอากาศได้แต้มสิบห้าต่อศูนย์ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ โอเค
เป็นทางด้านทหารอากาศคว้าแชมป์ถ้วยพระเทพครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการจัดการแข่งขันครั้งที่ สามสิบห้า ครับผม ขอแสดงความยินดีกับทหารอากาศครับผม